การเจอกันครั้งสุดท้ายระหว่างสีจิ้นผิงกับทรัมป์เนี่ย มันคือเมื่อหกปีที่แล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นเขาไปที่บ้านของทรัมป์ที่ไมอามี่
อืม
ซึ่งตอนนั้นทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสมัยแรกครั้งนี้ตั้งแต่ทรัมป์มาเป็นประธานาธิบดีเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ต้นปีที่มีการประกาศสงครามเรื่องการค้าเรื่องไอ้ภาษีตอบโต้เนี่ย ก็มีการโทรศัพท์คุยกันเนี่ยสามครั้ง
แต่แค่โทรนะ ไม่ได้พบกัน
ใช่แต่ไม่ได้เจอกันแต่ว่าบรรยากาศนี่มันตรึงเครียดมากโดยเฉพาะช่วงหนึ่งที่เราจำได้ใช่ไหมที่มันขึ้นภาษีต่อกันต่อกันไปต่อกันมาเนี่ยเขาก็มีข้ออ้างข้อนู้นข้อนี้เนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นที่เมืองปูซาน วันเนี้ย
ที่เกาหลีใต้
ที่เกาหลีใต้เนี่ย ใช้เวลาคุยกันเป็นชุดใหญ่นะ
ค่ะ
ทางฝั่งทรัมป์ก็มีรัฐมนตรีคลัง ผู้แทนการค้ามีรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วรวมทั้งคนอื่นๆด้วย
คณะของเขาค่ะ
ทางทรัมป์ก็มีรองนายกเศรษฐกิจมีอะไรต่ออะไรรองนายกทางด้านดูรัฐมนตรีต่างประเทศอะไรต่ออะไรเนี่ย เมื่อคุยกันเนี่ย
อืม
นะ นอกเหนือจากประเด็นต่างๆที่นั่นกันแล้วเนี่ย ประมาณสักชั่วโมงกับสี่สิบนาทีเนี่ยมันมีการคุยกันบางทีมันใช้การคุยผ่านล่ามด้วยเลยด้วยใช้เวลา
บนโต๊ะเจรจา
บนโต๊ะเจรจานะ
ค่ะ
เมื่อได้เมื่อเมื่อมองผลสรุปนะมองผลสรุปก่อนนะ
ค่ะ
เอ่อถ้าหยิบเป็นรูปธรรม อันที่หนึ่ง ตอนที่ทรัมป์ขึ้นภาษี การค้าภาษีนำเข้า สินค้าที่มาจากจีน
ค่ะ
ตอนที่พูดตอนแรกเนี่ยมันมีเกี่ยวข้องกับตัวยาที่ไปผสมเป็นเฟนทานิลซึ่งเป็นยาแก้ปวดเนี่ยอันนั้นมันขึ้นต่างหากเลย
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันมีขึ้นยี่สิบห้าบวกยี่สิบบวกอะไรต่ออะไรเนี่ยไอ้ส่วนเนี้ย จีนรับปากว่าจะดูแลให้ ก็ลดลงเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ จากยี่สิบ
ค่ะ
นะ ส่วนที่แลกกัน นะ จีนเนี่ยไม่ได้ซื้อถั่วเหลืองจากอเมริกาจนมันกระทบฐานเสียงของพรรครีพับลิกันในแหล่งที่ปลูกถั่วเหลืองเพราะจีนนำเข้าถั่วเหลืองจากบราซิลเป็นสำคัญ ตรงนี้ บอกว่าจะซื้อจะเริ่มต้น
ค่ะ
โอเค
ในปริมาณมากนะ
โอเคคราวนี้อีกอันหนึ่งซึ่งไม่ค่อยชัดเจนหมายความว่าเจรจากันว่าเรื่องการควบคุมการส่งออก
ค่ะ
เอ่อแร่หายาก
ค่ะ
ที่ที่เรียกว่า rare earth ไอ้ mineral เนี่ยที่เป็นองค์ประกอบไปทำอะไรเนี่ย จีนรับปากว่าจะดูแลให้
ค่ะ
แล้วก็จะมีการเจรจากันทุกหนึ่งปีซึ่งไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะมีการผ่อนคลายไหม
อืม
แล้วจะเป็นการเจรจาปีต่อปียังไง
ค่ะ
นะก็มีคนเล่าให้ผมฟังว่าอาวุธลับของจีน ที่เป็นเรื่องไอ้ตัวการควบคุมการส่งออกไอ้ไอ้สินแร่หายากเนี่ย
เป็นไม้เด็ดของเขาอะ
จีนมีเวลาที่จะใช้ตัวนี้เป็นตัวต่อรองเนี่ยประมาณสามปี
ค่ะ
ก่อนที่อเมริกาที่ไปทำข้อตกลงในการจะหาสินแร่อะไรต่ออะไรคนนั้นคนนี้ กว่าจะถึงขั้นที่จะนั่นได้เนี่ยนะ ต้องใช้เวลา
ค่ะ
อย่างน้อยๆสามปี ซึ่งจีนมีเวลาที่จะ เล่นไพ่ rare earth อยู่นะซึ่งก็เห็นความเคลื่อนไหวมันกระทบมาถึงบ้านแล้วเรื่องทำ เอ็ม โอ ยู ในการสำรวจในการที่จะสกัดในการเรื่อง
เรื่อง Rare Earth
rare earth ด้วยนะโอเคนะ